คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง สี่ ล้อและ หก ล้อเล็กนะครับ บางทีอาจจะลูกค้ายังไม่รู้ว่าของฮีโน่เราเนี่ยมันจะมี สี่ ล้อเล็กตัว สามร้อยหก สามเอ่อตัว ร้อยสามสิบหก แรงม้าและ ตัว ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ แรงม้าเนาะ ตัว สี่ ล้อจะ ร้อยสามสิบหก ตัว ร้อยห้าสิบ เนี่ยจะตัว หก ล้อ ตัวนี้ มันจะเหมาะกับพวกหน้างานพวกลงน้ำ พวก ขายเล่บางทีเราเป็น พวก ขายส่งเนาะมันจะเหมาะพวกเนี้ย บางทีตัวเนี้ย อาจจะ ตอนเนี้ยเราใช้ปิกอัพอยู่ อาจจะเอาสองรุ่นเนี้ยเข้าไปแทนเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าต้นทุนในการที่ลงทุนไปเนี่ยมันจะเป็นผลกำไรต่อลูกค้าแน่นอนสองรุ่นเนี้ย เพราะว่าก่อนผมจะมั่นใจก็มีเจ้าใหญ่ ๆ ที่เป็น ดีลเลอร์ของจังหวัดเนี่ยที่เขาเอา เข้าไปใช้น่ะแล้วก็ได้ซื้อต่อเนื่อง ก็ถ้าเขาซื้อต่อเนื่องก็แปลว่ามันการตลาดของเขาเนี่ยก็ ทำการตลาดได้ดีแล้ว ผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าใครที่ว่าอยู่ตามอำเภอหรือว่า งานมันเยอะขึ้น ก็น่าจะใช้สองรุ่นเนี้ยแทน พวกปิกอัพพวกเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์ขึ้นมาเยอะ ราคามันก็ไม่ต่างกันเยอะเนาะราคาจับต้องได้ตัวนี้ครับผมก็ ฝากคลิปตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามและก็ กด ไลค์ให้ทางเพจผมหน่อยเผื่อผมจะหาคลิปดีๆมา แชร์ให้พี่ๆน้องๆทางเพจได้ฟังต่อนะครับ ขอบคุณครับ